แก้ว ลุงพลก่อนก่อนขึ้นหลวงพระ เพราะว่าเขามีเจ้ากรรมนายเวรหลาย ป่าก็เลย เลือกไม่พร้อม เวลาเขาแผ่เมตตาให้ศัตรู เจ้ากรรมนายเวรเขา คือเขา นั่งสู่เขาแล้ว เขากระดาษ ลงเขาก็เสียธูปดอกหนึ่งกระหยาดน้ำ แผ่เมตตาให้เขาบ่อยๆเขาสิได้ลดละในจิตใจเขา จากศัตรูก็จะเป็นมิตร แผ่เมตตาของป่าที่บ่คือหมู่เด้อ
บทสวดนะครับ บทสวด เอาหนังสือบทสวด
นี่ล่ะในนี่ล่ะ
คืออะไรครับ
ธรรมะมาให้นะครับ
กาฬสินธุ์เท่านี้ล่ะใกล้ๆนี่ล่ะ
บทสวดนี่บทอะไร
นี่คือเจ้าของ
คืออะไรครับเนี่ย อะไรครับ
ผมไม่ทราบ บทสวดผมไม่ทราบ
บทสวดแผ่เมตตาแล้วก็พุทธทำนาย
บทสวดอ๋อครับ
อืม
คือดนตรีครับดนตรี
นี่นะครับ
ปัญญาก่อนการวิบัติอ๋อบทสวดนะครับเป็นของ
นี่นะครับบทสวดนะครับแผ่เมตตานะครับ
เป็นของคนไทยนี่ครับศาสนาพุทธนี่นะ
นะพุทธนี่แหละ
นะครับผม
อ๋อครับผม
ของปู่โตเรานี่แหละ
ของพุทโธนะครับอ๋อครับ
ของพุทธศาสนาเรานี่แหละ เป็นพุทธทำนาย
มาจากบ้านเรานี่นะครับใกล้ๆเองเนาะ
เอ้า
ใกล้ละ
วันนี้ร้านกาแฟก็ไม่มาอีกบ่
ครับไม่มา
ไม่มาหรอ
กำลังว่าจะกลับก็โชคดีได้เจอกันพอดี กำลังพูดกับตาบอกว่าเออให้ปู่เอาไว้
หนังสือ หนังสือของ คำสั่งสอนนะครับบทสวดนะครับ
เจอเจ้าของแล้วครับอ้อนใหญ่เลยครับตอนนี้ครับ
ใช่ บทสวดบทสวดธรรมะเราเนี่ยแหละ
เราไปแจก YouTube นะครับ
มาใหญ่ครบบ่เนี่ยครับ
YouTube YouTube ยูทูบเบอร์ที่
มาครบเข้าบ่เนี่ย
นะ
แต่มันไล่กัดทอนอ่ะ
ที่อะไรเขาเรียกอะไร ที่ไม่ค่อยเข้าวัด แต่รู้จักเข้าวัดแล้ว
ไม่ค่อยเข้าวัด เข้าวัดไม่ค่อยหลง
อาทิเช่นเอออาทิเช่นพี่อ๋อนี่ครับคนแรกครับเออพี่อ๋อสวดมนต์บ้างนะเออประมาณนี้นะครับ เออไม่รู้จะได้สวดสวดไม่รู้
เพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรเรามันจะได้ลด
นะครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ต้องหยอดน้ำบ่อยๆ เวลาสวด
ว่าไง
พี่น้องสายเลือดแท้ๆนะ
หืม
เดี๋ยวให้ ไปเคลียร์ที่บ้านก่อนนะ
หมายความว่าไง
ผม ผมจะไป เอาทีละคนแล้วก็มัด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 อันไหนที่ฝากไว้ อันไหน
แล้วยังไม่จบเลยใช่ไหมทั้งวันยังไม่จบเลยได้เท่าไหร่
ยัง
แล้วจะซึ้งเลย
มาเมื่อใด
ก็เยอะอยู่นะ
ถึงร้อยใบไหม
ควรจะอยู่วันไหน
ถึงอยู่
มา
อื่นเข้ากรุงเทพมื้อฮื้อกลับมากรุงเทพ
แน่นอนเว้ย
ก็
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่
บ้าน
เขาเขาฝากไว้ให้ก็มี
ห้าไปวัดด่าน
มีไหม
มี
เอามาก่อนดิ
พระอินทร์
ก็ยังไม่รู้ใคร มีแบ่งให้ก็มี
นะ โอเคโอเค
ก็เดี๋ยวให้ไปไล่ทีละอันก่อนเพราะว่า
แน่
แปดห้าห้าเก้าศูนย์สามหกเก้าสอง
มันงงมากเลย
เต็มเลยใช่ไหม
เต็ม บางทีก็ทักไลน์มาแต่ตัวเลขนะ
อืม
ตัวเลขเขาแค่บอกกันใน ในไลฟ์สดเฉย
เออแต่จำนวนเงินเงินยังไม่โอนโอนบ้างไหม
ๆบางทีโอนก็มี
เออเดี๋ยวไปเคลียร์ไปเคลียร์ก่อนเด้อเคลียร์ให้ตกลง
อืมอืม
ศูนย์แปดห้า หิวข้าวเหรอ ห้าเก้าศูนย์เนาะแล้วเราไม่เคยใส่
ป้ามาแล้วที่นี่
ห้าเก้าศูนย์
สามหกเก้าสอง
สามแปดเก้าสิบ เงินถึงคนเนาะ
อืม
มีหนังสือสอนนะลูกอาจารย์ก็ทำให้
เดี๋ยวค่อยจะไปตำส้มตำ
อาจารย์ก็ทำให้มาอ่านแล้วจะ
กินเจ็บท้อง
อิ่มไหนได้พาไปกินข้าวเลยมา
มัน
อืมใช่
โทรโทรให้กลับก่อนเนาะ หนุ่มๆที่ไปรออยู่นู่น
อยู่ไหน
อยู่วัด
อยู่ไหนกลับ
พระอาจารย์ให้ไป
โอ
เอารางวัล
้ ลืม
นานไป
ไม่ได้ไปนะผมไม่ไปแล้วอยู่บ้านแล้วทำงานแล้ว
เนาะ ถูกครับ
เดี๋ยววันที่ ยี่สิบเอ็ดค่อยนั่น
เอา ไปแต่งข้างในบ้านบ่
ค่อยเอา เดี๋ยวค่อยเอาบุญไม่ถึงแล้ว
ยายกิน